กินตอน 10 โมง11
เริ่มขาย
โมง
แต่ก็ยังดีนะอาจารย์ใช้ตั้งแต่ยังไม่ได้น้องเก๋น้องเก๋ตอนนี้ก็10
ข้าวผัดกะเพรา
บาทก็ยังใช้อยู่ซิงเกอร์ค่ะ
ผัดเอง ใช้ปลาทู
ค่ะ7 กิโลปั่นเข้าไปตอนนั้น300ก็รับจ้างปั่นทุกวันนี้มันเขาเป็นคนรวยไม่ปั่น20 บาทตะกร้า20 บาท ไม่ได้ตากให้นะคะปั่นเสร็จก็ตั้งไว้ ขายซิงเกอร์ทนไม่เคยเป็นอะไรเลย
อ่าตายกูไม่ลืมเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมดไปเลย
ตอนนั้นผ่อนเดือนละ 700
มันอัดไว้อยู่เนี่ย
15,000ค่ะ
ไม่อยากตัด
ผ่อนอย่างเดียว ชีวิตเงินผ่อน
อ่ะทีนี้เรามาดูในหน้า 70 นะ มันจะมี before กับ now เหมือนกัน เราดูในรูปนะคะว่าสิ่งของมันอยู่ที่ไหน ดูในรูปที่ 1 เรามาดู how many apples
One.
One.
One apple แล้วเขาบอกว่า before ถ้าถามว่า apple อยู่ที่ไหน มันเป็นอดีต ฉะนั้นเราถามว่า
Where was the apple?
อ่านว่าอะไรนะ where อ่ะ
Where?
Where
Where was the apple?
was
เอาใหม่ Where was the apple? A E I O U เรา
Where was the apple?
เปลี่ยนจาก the เป็น the ด้วย
ใช่ใช่
Where was the apple?
Apple
Apple อยู่ที่ไหน ดูในรูปมันอยู่ที่ไหนคะ
บนต้นไม้
บนพื้น
อยู่บนต้นไม้ มันอยู่บนต้นไม้ ภาษาอังกฤษบอกว่า
It was on this tree.
It was on the tree
The tree.
แต่เรามาดูตอนนี้ now ดูในรูปมันหายไปไหนละ
อยู่บนล่าง
มันร่วงอยู่บนพื้นละ เขาก็ถามว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน เราถามว่า
Where is it now?
มันอยู่บนพื้นดิน
It is on the ground.
It is on the ground เรามาดู number two บ้าง มันเป็นอดีตไปแล้วเพราะมันเป็น before หมาอยู่ที่ไหน เราถามว่า
Where was this dog?
มันอยู่ในลานบ้าน
It was in the
In the
yard.
yard นะคะ yard หมายถึงลานบ้าน yard จริงๆมีสองความหมายนะคะ หมายถึงลานบ้านก็ได้ หมายถึงหลาก็ได้
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนอะเวลาเขาซื้อเสื้อผ้าเขาจะซื้อเป็นหลาหนึ่งหลาสองหลา แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีหลาละ สมัยนี้ก็คือเป็นเมตร2
หลามี
เมตร
หลามันมีแค่90เซน
อันนี้ครูไม่รู้เหมือนกันว่าหลามันมีเท่าไหร่เอา90 ใช่ไหม
หลามี 90 แต่เมตรหนึ่งมันมี100อยู่
อ๋อ 90
แล้วเอาไปซื้อผ้าหลาก็ได้มันไปเสียเปรียบเพราะมันได้90เซนซื้อเป็นเมตรเลย
ซื้อเป็นเมตรได้กำไรกว่าเนาะ อ้าวทีนี้เรามาดูในรูปที่สองเพราะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ที่ไหน
Where is it now?
มันอยู่ในบ้าน
It is in the house.
It is in the house. Number three, how many cats?
Two.
แมวอยู่ที่ไหน
Where were the cats?
พวกมันอยู่บนรั้วบ้าน
They were at the
They were on the fence. ตอนนี้พวกมันอยู่ที่ไหน
Where are they now?
พวกมันอยู่ในต้นไม้
They are in the tree.
ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้ามันเป็นปัจจุบัน
รู้ละทำไมถึงปวดหัว
เราใช้เป็น is am are ถ้าเป็นอดีตเราใช้เป็น was กับ were. Is เราเปลี่ยนเป็น was ถ้ามันเป็นอดีต am เราเปลี่ยนเป็น was are เราเปลี่ยนเป็น were. อ้าวถ้าครูให้เราเปลี่ยนเป็นอดีตอย่างเช่น he is เราเปลี่ยนเป็น
He was.
He was. She is.
She was.
It is.
It was.
I am.
I was.
I was. ค่ะ I was มา You are.
You were.
You were. We are.
We were.
We were. They are.
They were.
The boys are.
The boy were.
The boy is.
The boy was.
I.
Was.
I was อย่าลืมนะคะ I เราใช้เป็น was นะ เพราะว่าดูดีๆ is เป็น was am เป็น was are เป็น
Were.
แล้วเวลาเราอ่านนะให้เราระวังดีๆนะ W H E R E เราอ่านว่า where ที่ไหน W E R E เราอ่านว่า were เป็นอดีตของคำว่า are ดูดีๆ
มีการตั้ง
นี่แหละอาจารย์ไม่ได้ตรงนี้แหละ
อ๋อแทน is are มันแทน is am are
แต่ตอนนี้เดี๋ยวครูจะให้กริยาช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง
มันแทนตัวคำว่า verb to be
หมดแล้วเหรอแค่นี้ก็จบแล้ว
ใช่ค่ะ
สองแผ่น
นอนละกินเช้าเราจะได้หายง่วง
มาก็จบละ
มาแล้วก็จบจับเกมมาดี
กินตาตากินไปด้วยตาจะได้สว่างง่วง
Thank you ค่ะ ดีให้ดูสองสาม
ครูถามก่อน verb 1เราใช้ใน tense ไหนคะ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเราเรียกว่าเป็น
Present
present simple
Simple
verb 2เราใช้ตอนไหนคะ
อดีต
อดีตก็คือเราเรียกว่ามันเป็น past แล้วตรงนี้ครูจะเขียนเป็นคำว่า meaning meaning do you know in Thai
มี
อย่างเช่น
มีแปลว่าหมายถึง
ใช่
กำลังหมายถึงเนาะ
ถ้าครูบอกว่า meaning หมายถึงอะไร meaning หมายถึง <laughs> meaning หมายถึงหรือว่าความหมายก็ได้
นี่ค่ะ มันจะเป็นของ นี่กัน นี่ขอบคุณค่ะ ไม่วิ่งพกธรรมชาติ คนเฒ่าพกยา ทุกทีทุกทีคุณครูยังไม่ซาคำว่าหัว ตั้งแต่นี้ไปจะต้องเข้า ช่องหนึ่งช่องสอง
ใช่
ถ้าพอหนึ่งคำต้องขยายช่องหนึ่งคำหนึ่ง
ค่ะ
ละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
อันนี้มันเป็นกริยานะคะกริยาในนี้หมายถึงพัดอย่างเช่นแบบว่าthe wind blow หมายถึงลมพัดนะ